สวัสดีครับผมเซลเบนซ์จาก rdd Car Center นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเบนซ์พาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับมาอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4G นะครับเป็นรุ่นท็อปเลยนะของตัวแคปเตี้ยนะครับตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 270,000 กิโลนะครับ คันนี้นะเดี๋ยวพาไปชมเลยนะใครสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับราคาตัวนี้ยังไม่ออกมาเป็นทางการนะแต่คาดว่าอยู่ที่ประมาณ 250,000 บวกลบ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเบนพาชมเลยนะครับใครสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวราคาน่าจะออกเร็วๆนี้ละนะครับน่าจะเปิดทำการจองเร็วๆนี้ละใครสนใจก็ทักเข้ามานะ รถมีคันเดียวนะครับผมตัวนี้นะเบนบอกก่อนนะครับว่าฝาเคยถอดนะครับเก็บงานสีมานะครับคุณลูกค้า ฝาเคยถอดเก็บงานเคลียร์สีมานะแต่ว่าโครงสร้างรถนะครับยังเดิมๆอยู่นะครับ น็อตด้านในนะครับยังเดิมๆอยู่นะ ขอคนเน้นราคาเป็นหลักแล้วกันนะครับผมไม่เน้นเรื่องฝานะขอคนเน้นราคาเป็นหลักนะครับไว้เน้นใช้งานเป็นหลักจริงๆนะ โอเคมาดูในส่วนตัวน็อตแก้มนะครับอันนี้ก็สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้าอย่างที่เห็นเลยนะครับปั๊มต่างๆนะคานเดิมๆนะคุณลูกค้า ปั๊มต่างๆคานเดิมๆนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ นี่ นะครับมีถอดมานะนี่มีถอดมาซอกด้านในนะครับเดิมๆอยู่นะ น็อตในส่วนอื่นๆนะเบนเช็คดูให้หมดแล้วนะครับก็คือเดิมหมดจะมีแค่ฝาที่ถอดมาอย่างเดียวนะ เพราะบางทีนะครับอาจจะมีการเก็บเคลียร์สีมาอะไรประมาณนี้นะครับ หัวน็อตเดิมๆนะ ร่องรอยการใช้งานรถก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทำการปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบนะครับเครื่องยนต์นะน็อตเครื่องยนต์ก็ยังสวยงามอยู่นะคุณลูกค้านี่นะครับ ซีลต่างๆนะไม่มีรั่วนะน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วนะครับเครื่องยนต์สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวทำการล้างสปาให้นะครับราคาก็อย่างที่แจ้งให้ทราบนะ2425บวกลบอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเนื่องจากเขาจะเป็นตัวท็อปนะเขาก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามานะครับล้อก็จะเป็นล้อแม็ก นะ ล้อแม็กนะตัวนี้ยางนะครับเป็นยางปี 2024 นะคุณลูกค้านี่ยางปี 2024 นะ สัปดาห์ที่ 13 นะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นขอบ 16 นะครับผม นะดอกยางยังเหลือเลยเยอะเลยนะครับดอกยางยังเหลือเยอะเลยนะครับ นะยางก็ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ร่องรอยขีดข่วนนะครับก็มีบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นเก็บงานทำสีให้หมดเลยนะครับผม นะครับเคลียร์สีให้หมดนะ รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับคุณลูกค้าได้ไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ หรือใครท่านไหนนะชอบสภาพเน้นสภาพเดิมๆนะครับก็ซื้อไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับผม แต่ถ้าให้ทางเบนซ์เก็บงานให้เบนซ์ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ ก็เดี๋ยวมาดูโครงสร้างในส่วนของด้านขวากันบ้างนะครับ นี่หัวน็อตตรงนี้เดิมๆนะคุณลูกค้าไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยแกะนะสวยๆนะครับ ประตูนะครับเดิมๆนะครับประตูเดิมๆนะนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับคุณลูกค้าสวยงามมาก เลขไมล์นะครับ 270,886 กิโลเมตรนะครับ เนื่องจากเป็นตัวท็อปนะก็จะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายขวานะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้ยังดีอยู่นะครับคุณลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ เราเช็คประวัติเราเช็คระยะตามรอบอยู่แล้วนะรถพวกนี้นะครับ นี่นะครับภายในก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะครับ ตัวเบาะนะครับก็จะมีรอยขุยๆนิดนึงนะเป็นเบาะที่ ค่อนข้างใช้งานเลยนะครับแต่เราขายตามสภาพนะครับผม นี่ประมาณนี้นะ ครับแล้วก็ตัวอาร์คอะไรต่างๆนะครับก็ยัง เดิมๆอยู่นะครับผมอาร์คเดิมๆอยู่นะคุณลูกค้านี่เห็นไหม ครับเดิมๆนะ กระบะไม่เคยแกะโครงสร้างมานะครับผม ช่วงล่างช่วงล่างก็ยังดำๆอยู่นะไม่มีสนิมนะไม่ใช่รถน้ำเค็มแน่นอนนะครับคุณลูกค้านี่ นะไปกันต่อ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ 094-353-4242 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับแล้วก็ราคาน่าจะออกเร็วๆนี้นะครับ ยังไงใครสนใจเบนซ์แนะนำติดต่อสอบถามมาก่อนได้เนาะ หลังคาแคลิบอยยังใช้งานได้ปกตินะครับโช้คยังไม่เสื่อมนะใช้ได้ปกติ นะครับตัว ด้านในนะครับมีการติดตั้งแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยนะครับ นี่อาร์คท้ายนะครับสวยงามนะนี่ ไม่ใช่รถแกะกระบะมาแน่นอนนะครับนี่ อาร์คท้ายนะครับสวยงามนะนี่ นะครับผมนะ ประมาณนี้ช่วงล่าง นะครับยางอะไหล่มีมาให้นะครับ ช่วงล่างดำๆนะเดี๋ยวทำการล้างสปาให้ก่อนส่งมอบ นี่ เราก็มีรอยขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างฝั่งซ้ายกันต่อนะครับ นะครับน็อตประตูนะครับเดิมๆนะครับลูกค้าน็อตประตูเดิมๆนะนี่ ไม่มีแกะนะครับ นี่ไม่มีแกะนะนี่เดิมๆ นะครับสวยเลยนะครับเบาะฝั่งซ้ายนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะเรานอกจากเก็บงานให้นะครับเราก็จะทำการล้างสปาภายในแบบว่าซักเบาะให้ด้วยนะครับ นี่ใครอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อมาได้เลยตัวเบาะนะครับอันนี้เบาะเสียเดี๋ยวซื้อเบาะใหม่ให้นะครับผมติดตั้งเบาะใหม่ให้นะ ประมาณนี้ นะครับ โดยรวมนะถือว่ายังน่าใช้งานอยู่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ประมาณ 200,000 กลางๆเท่านั้นเองนะครับ มีคันเดียวใครสนใจอยากได้ตัวท็อปไว้ใช้นะครับ ติดต่อมาได้เลยเบอร์โทร 0943534242 นะครับ ปีที่แล้วนะยังขายกันอยู่ประมาณ 300,000 กลางๆนะครับ ตอนนี้ เรียกได้ว่าลดราคามาเยอะมากเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ 200,000 กลางๆเท่านั้นลงไปประมาณ100,000เลย นะครับ
ที่อยู่กับคนที่ควรรักกัน
นะครับ พวก กระจกนะครับ ก็ปรับไฟฟ้าหมดเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมหน้าจอนะครับ ควบคุมหน้าจอแล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ พวงมาลัยนะครับ ยังดูดีอยู่นะครับพวงมาลัยยังดูดีอยู่ นะครับยังสวยงามอยู่นะ นี่นะครับ ลูกค้าสามารถเลื่อนดูสถานะต่างๆ ได้จาก ไอ้นี่เลยนะครับ นี่จากตัว หน้าจอกลางได้เลยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ แล้วแต่ผู้ขับขี่นะ ถ้าขับแบบว่าไม่ซิ่งมากนะครับ ก็ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะ ขอลูกค้าอยากได้ด่วนๆนะครับ ทักมาก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ ใครสนใจทักมาก่อนนะ แล้วก็ราคามาเดี๋ยวเบนโทรแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับ ถ้าลูกค้าฟังราคาแล้วโอเคพอไปได้นะ ก็มาทำเรื่องสัญญากันต่อได้นะครับ อันนี้เร่งเครื่องให้ฟังนะครับ 2,000 รอบนะครับผมนี่นิ่งๆนะ เครื่องยนต์ดีมากนะครับคุณลูกค้า แอร์เย็นปกตินะ ใช้งานพร้อมใช้งานนะครับ คอนโซลก็ค่อนข้างสวยงามนะ ในเลขไมล์ระดับ 200,000 270,000 นี่ถือว่าค่อนข้างดีเลย นะครับ หน้าจอแอร์เย็นเลย กล้องเป็นฝ้าเลยนะครับ เดี๋ยวปิดนิดนึงนะ นี่ ตัวแอร์เขาจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับคุณลูกค้า ตัวแอร์เขาจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ แบบนี้เลย นะครับผมนี่สวยงามนะ น่าใช้งานเลย แล้วก็ตัว ช่อง 12 โวลต์นะครับ มีมาให้ซ้ายขวานะครับ เกียร์เป็นเกียร์เดินหน้า 5 สปีดนะ แต่ตรงนี้มันเริ่มลอกมองไม่เห็นละ นะครับ บนหัวเกียร์ตรงนี้นะ มองไม่เห็นละ นะครับ ใช้สัมผัสเอานะครับ แล้วก็ หรือใครจะไปเปลี่ยนอะไรก็ยังไงก็แล้วแต่แล้วกันเนาะ ตัวนี้นะครับ Eco Mode Power Mode ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ใครอยากได้ตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เป็นรถที่ขายดีมากนะ เพราะว่าล็อตที่แล้วนะครับนี่ลำโพง tweeter มีติดตั้งมาให้ด้วยนะ ตัวท็อป ก็ เป็นรุ่นที่ขายดีนะ เพราะว่ารอบที่แล้วนะครับ รถเข้ามา2คันนะ รถเข้ามา2คัน ติดจองแบบไวมากนะครับ ราคาออกแล้วติดจองไวมากนะ ไม่ถึง3นาทีอะนะครับ2คันนั้นติดจองเลยนะครับ เพราะราคาออกมาเซอร์ไพรส์มากนะ เอาเป็นว่าใครท่านไหน อยากได้รถแบบนี้ไว้ใช้งานนะ ติดต่อมาที่เบนซ์ได้นะครับดูภาษีนิดนึงนะครับ ดูสำเนานิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับผม นะครับ 2017 ชัดเจนนะ ลงหลังคานะครับ ติดตั้งหลังคามาเรียบร้อยนะ สีเทานะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้า 2,393 ซีซีนะครับ ลำดับที่1นะครับของอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ลูกค้ามาต่อลำดับที่2ได้เลยนะครับ ภาษีอยู่ที่ 1,350 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ใครสนใจอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะ ทักสอบถามมาได้นะ ก็คลิปนี้นะเบนขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ